สอง สาม
สวัสดีครับ และนี่ก็คือโครงงานระบบเลี้ยงกระผำอัตโนมัติ ที่สามารถควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ตได้ครับ โดยโครงงานนี้ประกอบไปด้วย ปั๊มน้ำ ปั๊มออกซิเจน TDS Sensor pH Sensor และตัวเก็บเกี่ยวครับ โดยทั้งหมดนี้สามารถควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ตได้ครับ เรามาดูวงจรกันเลยดีกว่าครับ โดยวงจรนะครับ ไฟ 220 โวลต์จะเข้าไปที่ AC plug AC plug 220 โวลต์เนี่ยจะจ่ายไฟให้ที่ power supply โดยที่ power supply เนี่ยจะแปลงไฟ 220 โวลต์เป็น 12 โวลต์ เข้าไปที่ step down step down จะแปลงไฟไปเป็น 5 โวลต์ และเข้าไปที่ ESP 32 ESP 32 จะควบคุมเซนเซอร์ทั้งหมด 3 ตัว TDS sensor pH sensor และเจ้าตัวเซนเซอร์วัดระดับน้ำครับ และเจ้าตัว ESP sensor เนี่ยจะควบคุมรีเลย์แล้วรีเลย์เนี่ยก็จะควบคุมปั๊มครับ และนี่ก็คือ ระบบเลี้ยงกระผำอัตโนมัติที่สามารถควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ตได้ครับ ขอบคุณครับ